สวัสดีครับ ผมก้องช่อง nine D วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด เมษายน ก็ ถือโอกาส หลบ มา ผ่อนคลายมาพักผ่อนสมอง ที่ทะเลซะหน่อยเพราะว่า ช่วงสงกรานต์ก็ไม่ได้หยุดกับเขา ก่อนหน้าแหละสงกรานต์ตั้งแต่ปีใหม่มาเลยก็ มีงาน ลากยาวมาเรื่อย ก็ ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเที่ยวทะเลที่ Rayong ภาพบรรยากาศที่อยู่ด้านหน้านี่ก็คือเป็น หาดแม่ลำพึง หาดแม่ลำพึง บริเวณนี้จะเป็น เขาเรียกว่าลานหินขาว ลานหินขาว จะอยู่กลางหาดแม่ลำพึงพอดี คำว่ากลางหาดก็คือถ้า เราไปทางนู้น ก็จะเป็น สุดหาดแม่ลำพึงเลยไปก็จะเป็นเขาแหลมหญ้า คือไปทางนู้นอีกหกโล แล้วก็ หันมาทางขวามือทางนี้อีกหกโล อย่างเงี้ย คือ หาดแม่ลำพึงนี่เขาจะมีความยาวประมาณสิบสองกิโล โดยประมาณนะ เพราะนั้นไอ้ตรงที่บริเวณ ลานหินขาวเนี่ยอยู่กลางหาดเลยก็คือถ้ามาจากทางนู้นก็หกโลพอดีตรงนี้ถ้ามาจากทางนู้นก็หกโลพอดีตรงนี้ แล้วก็เป็น ชายหาดที่ สวยงามนะสำหรับหาดแม่ลำพึง ผู้คนก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาผมวันนี้พอดีผมมาแต่เช้าหน่อย ก็หนีหุ้นมานะ หนีหุ้นมา จริงๆก็ว่าไม่ได้หนีหุ้นอะไรเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้เฝ้าหุ้นหลังๆมาเนี่ย มีแต่งาน เต็ม เต็มหัวเลยนะ ตอนนี้ก็ ถือโอกาสมาพักผ่อน สักวันหนึ่งถ้ามาทางนี้ผมก็จะเลยมาที่ Rayong หรือไม่ก็ไปจันทบุรีไปตราดนะเพราะว่า ทะเลมันจะสวยกว่าแล้วก็ผู้คนก็ไม่แออัดยัดเยียดเหมือนกับ ที่ ชลบุรี เนี่ยหาด ชายหาด น้ำทะเลก็จะสวย คือบรรยากาศมันจะ มีความเป็นธรรมชาติไม่ ไม่แออัด ไม่แออัด ทะเล Rayong จะประมาณนี้ ก็จะมี หอประภาคารเตือนชายฝั่ง บริเวณนู้นก็จะเป็น ก้อนหินโขดหิน แต่หาดแม่ลำพึงเนี่ยก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้นี้ก็คือ ด้วยความที่มันเป็นชายหาดที่ยาวเนี่ยกระแสลมมันก็เลยแรง เมื่อลมมันแรงคลื่นมันก็จะแรงด้วย เพราะนั้นเนี่ยใครที่มาเที่ยวหาดแม่ลำพึงนี่ก็ หาจุดที่ เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ปักธงแดงนะ แล้วก็มีมีผู้คนลงเล่นน้ำ ถ้าไม่มีผู้คนลงเล่นน้ำก็ก็อย่าไปลงนะไม่ใช่ว่า หาพื้นที่ส่วนตัว แล้วก็ อยู่เงียบๆแล้วก็ลงไปคนเดียวไม่ได้คือต้องหาเพื่อนเล่น ต้องหาเพื่อนเล่น อย่าอย่าลงไป เล่นน้ำคนเดียวมาชายหาดนี่ ต้องระวังดีๆ คลื่น น้ำคลื่นลมก็จะแรง เป็นธรรมดาอะไรที่มันมีความสวยงามมันก็จะมี พิษมีภัยอยู่ในตัวของมันเองเราก็รู้เอง เนี่ยเป็นแนวโขดหิน เวลาน้ำขึ้นก็จะท่วมนะบริเวณเนี้ย จังหวะที่น้ำขึ้น ที่เป็นชายหาดแม่ลำพึง คือใครที่จะมาเที่ยวก็ ขับรถตรงมาได้ง่ายๆอยู่ที่อำเภอเมืองนะอยู่ที่บ้านเพตำบลบ้านเพ จะไม่ไกล มันจะไม่ไกล เดี๋ยวก็จะเลยไปที่หาดสวนสน จากนี่ไปหาดสวนสนประมาณสิบ สิบโล แล้วก็ไปที่แหลมแม่พิมพ์ ก็ประมาณสักยี่สิบกิโล คือใครที่เคยดู วิดีโอดูเรื่องเล่าเรื่องอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับหาดแม่ลำพึง มีผีดุผีเฮี้ยนบ้าบออะไรอย่าอย่าไปฟังมัน นะ คนเราเนี่ย มันทุกชายหาดทุกที่นั่นแหละที่มีคนไม่ต้องชายหาดหรอกที่ไหนมันก็มีคนตาย ถ้าคนประมาทอ่ะมันตายทุกที่ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองเรารู้จักระวังมันก็จะ ปลอดภัย รู้จักว่าตรงไหนอันตรายเราก็ไม่ลงไป เฮ้ยไม่ต้องปีนเลย ลื่นล้มพัดลงไปนู่น นี่ก็จะเห็นน้ำใสๆน้ำใสๆ เนี่ย ที่ทะเลตีเข้ามาพัดเข้ามา เราก็จะอยู่ได้ประมาณนี้นะอยู่ได้ประมาณนี้ ก็ไม่ต้อง ลงไปลึก น้ำใส ใสกิ๊กเลยนะ เนี่ย มีปูด้วยนนปู นี่น้ำใส ใสใสจริงๆนี่น้ำ น้ำใสอย่างนี้เลย ใส จะเห็นว่าคลื่นน้ำก็จะซัดมา แบบต่อเนื่องเลยเพราะว่า ชายหาดมันยาว ลมมันก็จะ ตีต่อเนื่องมาตลอดมันจะต่างจากชายหาดที่สั้นๆลูกคลื่นก็จะไหลมาเป็นคลื่นก็คือเข้ามาลูกหนึ่งแล้วก็ตามลูกสองลูกสามแต่ ชายหาดแม่ลำพึงนี่จะไม่ใช่ จะจะไหลเข้ามา อย่างต่อเนื่อง ก็จะมีหอยมีปลาด้วยนะเนี่ยมีปลาที่มัน ถูกน้ำซัด เข้ามา บริเวณนู้นก็จะเป็นแนว ทิวต้นสน มีทั้ง เขาเรียกอะไรร่ม กางเต็นท์หรือเราจะมาปูเสื่อเองก็ได้ มีร้านค้าร้านรวงมีที่พงที่พัก สำหรับใครที่ อยากจะมาพักแรมค้างคืนก็ได้มีที่พักให้ แต่ต้องดู สัญญาณเตือนเป็นธงสีจากเจ้าหน้าที่ถ้าตรงไหนเขา ปักธงสีแดงไว้ก็หลีกเลี่ยง ที่จะลงเล่นน้ำบริเวณนั้น เนี่ย เป็นชายหาดที่ น้ำใสทรายสวย อีกที่หนึ่งของจังหวัด Rayong เลยทีเดียวแหละสำหรับหาดแม่ลำพึง แล้วก็เป็นชายหาดที่ยาวถึงสิบสองโล ด้านฝั่งทางก้นอ่าวก็คือทางนู้น ก็จะใกล้กันกับเขาแหลมหญ้า คือถ้าเราวิ่ง เลาะหาดไปเนี่ยก็จะไปชนเขาแหลมหญ้านั่นแหละวนอุทยาน อุทยานเขาแหลมหญ้าอยู่ตรงนู้น แต่เขาแหลมหญ้าลงมาเล่นน้ำอย่างนี้ไม่ได้ เนี่ยตอนนี้คนก็เริ่ม ไหลลงมาแล้วเมื่อกี้ผมมาก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขาออกจาก กรุงเทพมาแต่เช้าหน่อย ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวค่อย ไปไล่อีกโซนส่วนอื่นเพราะว่าหาดยาวมาก